ดีครับครูหนอนครับ วันนี้จะมาตอบคำถามทางไลน์ผ่านทางคลิปเป็นคลิปแรกนะฮะจะลองดูว่ามันง่ายกว่าการอธิบายเป็นตัวหนังสือไหม ก็คือเมื่อคืนเนี่ยมีน้องคนหนึ่งเขียนมาถามผมนะฮะเดี๋ยวข้อความนี้เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นหน้าจอค้างไว้ แล้วเพื่อนๆก็ลองแปลกันในใจก่อนก่อนที่จะฟังผมเฉลยนะฮะ <coughs> ข้อความก็มีอยู่ว่า Sensible human beings must invest their life towards what is needed most. น้องถามมาว่า sensible human beings แปลว่าอะไรคะผมเห็นแล้วผมก็ขำน้องมากเลย ว่าไอ้ส่วนที่น้องถามมาเนี่ยมันคือส่วนที่ง่ายที่สุดของข้อความนี้นะผมนั่งคิดอยู่อึดใจหนึ่งเนี่ยก็นึกออก คือรู้แล้วว่าที่น้องถามเนี่ยน้องคงจะแปลซื่อๆตรงๆว่าคนที่มีเหตุผล ซึ่งเจตนาของผู้เขียนเนี่ยวลีเนี้ยไม่ใช่แน่ๆนะวลีนี้เนี่ยภาพศัพท์วัยรุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าเล่นใหญ่ คือมันเป็นเหมือนคำคมนะเขาต้องการพูดว่าผู้ที่มีสติปัญญานะย่อมจะต้องทำอะไรอะไรเนี่ยเดี๋ยวว่าไปไอ้ท่อนหลังเนี่ยแปลยาก โดยเฉพาะวลี invest their life เนี่ยผมว่าแปลยากสุดๆน้องส่งคำถามมาเมื่อคืนผมไม่คิด ไปนอน กินเหล้าแล้วก็ไปนอน ตื่นเช้ามาเนี่ยผมพิมพ์นึกออกแล้วตื่นเช้ามาล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วก็พิมพ์ แล้วก็บอกน้องไป คือทั้งประโยคเนี่ยนะฮะมันแปลแกะไปทีละคำไม่ได้ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างบางคำเนี่ยอย่างคำว่า must เนี่ย must เนี่ยประโยคเนี่ยถ้าแปลว่าต้องเนี่ยผิดทันที เพราะอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ประโยคคำสั่ง แต่มันเป็นประโยคแสดงปกติวิสัยของผู้ที่มีสติปัญญา must ตรงนี้ต้องแปลว่าย่อมนะส่วนที่ยากที่สุดคือ invest their life มันไม่เกี่ยวลงทุนด้วยชีวิตอะไรของเขาอะไรหรอก ทีนี้เนี่ยผมแปลสรุปรวบเลยทั้งความ เชื่อว่าตอนนี้เพื่อนๆก็คงนึกแปลในใจเสร็จแล้วนะซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเหมือนเฉลยนะฮะ ให้มันออกไปในทางเดียวกัน ผมแปลแล้วส่งไปให้เนี่ยก็คือว่าผู้ที่มีสติปัญญา ย่อมทุ่มเทสุดชีวิต เพื่อสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับตน แปลได้แบบนี้ครับ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่สนใจเข้าอบรมหลักสูตรการแปลต่างๆนะครับ ของสมาคมนักแปลและล่ามแห่งประเทศไทย สอบถามไปได้ทาง Line @thaitiat มีเครื่องหมายแอดนะฮะ THAITIAT สวัสดีครับ